สวัสดีครับทุกคนครับ
น้ำลงคลิปไป
อี พี นี้นะครับ ก็จะเป็นอีกหนึ่ง อี พี วันนี้นะครับ น้องสาวให้มาช่วยนะ ขนของนะครับแอดมินก็จะไปช่วยขนของ
อย่าถ่าย อย่าถ่ายติดคนนี้นะ
เออโอเค เดี๋ยวมาช่วยขนของกันนะครับไป อันนี้บ้านน้องสาวครับห่างอยู่ห่างไม่ห่างอยู่ไม่ไกลจากบ้านแอดมานานะครับ แอดมานาอยู่ข้างในนี่เขาอยู่ต้นซอย เดี๋ยวเราจะไปขนของนะที่บางใหญ่มาไว้ที่นี่นะครับ ไปดูกันเลยครับว่าเป็นยังไง ไปครับ ก็ เขาบอกว่า รูปียางอยู่ตรงไหนนะ สาม อ่ะมานี่หน่อยมาเข้ากล้องด้วยกันหน่อย อันนี้ก็น้องสาวแอดมานาครับผม เป็นไงบ้างคืนรถแล้วนะ
โอเค
ขึ้นแล้วเป็นยังไง น้องสาวครับ
จะได้เอาจอดไว้ปทุมนี่นะ
ครับก็ขอบคุณน้องสาวนะให้ยืมใช้สี่ห้าเดือนห้าเดือนหกเดือนห้าเดือน ห้าเดือนอยู่นะเนาะ
มากมากก็นำหรือเปล่า
หกเดือน ยืมใช้หกเดือนเกรงใจน้องวันนี้ไปออกรถใหม่มาแล้ว วันนี้ก็ขอส่งมอบรถคืนนะครับ เอาไปรักษาเอาเด้อ
อ๋อดูแม่หมด
เอาขอบใจได้ที่ให้อ้ายด้วยครับนะครับ ตอนเรียนอ้ายมาหาหกเดือน
อ้าวอายครับ
โอ้โตครับพอดีแล้วไปที่นั่งแคบไปเข้าไปนั่งไป ไปส่งไปค้นของ อ่ะมาถึงนะครับทุกคน ถึงคอนโดน้องสาวแล้วนะฮะ โอ้จอดแคบ ขนของ ไป ยกของแล้วก็กินข้าววะ ยกของขึ้นรถก็ไปกินข้าว เดี๋ยวพาอาปุยพาไปกินก๋วยเตี๋ยว เดินไป ต้องกรอกเอกสารก่อนนะครับ
อ่า
รอ ให้น้องเอา ใบไปให้นิติเซ็นก่อนนะฮะ ขออนุญาตขนของเนาะ ไหน
เรียบร้อย
รั่ว
ของเน่า
นะ เอาเหรอ เอาไม่ได้เอาไปกินมาเนี่ย
บัวเดี๋ยวญี่ปุ่นกัน
อ่ะนี่ห้องน้องสาวครับอยู่คอนโดครับ มีบ้านอยู่สองหลัง
นี่เธอ
มีคอนโดหลังหนึ่งมีบ้าน อยู่หลังหนึ่ง
ของ
เพราะว่าหลังหนึ่งเป็นของพี่สาวอีกคนหนึ่ง ไม่ส่งต่อน้องไม่ไปส่งต่อนะฮะ ซื้อคอนโดแล้วก็ ซื้อคอนโดแล้วก็ไปซื้อแล้วก็เอาบ้านน้องอ่าส่งส่งบ้านกับอ่าพี่สาวด้วย ส่งไปก่อนใช่ไหมค่อยเคลียร์กัน โอ้ดีครับเมี่ยงกุ้งครับพี่น้องป๊าด
นอกเลยจ้า นี่อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่เขาเดี๋ยวพี่อาเก็บตรงนี้ก่อนโอ้ยตายละยังไงดีวะเนี่ย
ออกทางไหนนะ นี่ป๊าดพี่น้องเมืองไทยโอ้เมี่ยงเอ่อเมี่ยงกุ้งฮะไม่เมี่ยงกุ้งอยู่นนทบุรี สูงนะฮะปาดที่โทษนะ ลมพัดไวๆครับ เฮ็ดหลายย่านครับบ่ได้ขึ้นตึกสูงนี่สิโดนละ สมัยก่อนตอนเป็นวัยรุ่นนี่โอ้ยนะตึกสูงนี่บ่ได้ญาตินะครับปีนดาวๆอยู่ข้างนอกฮะ นะเป็นเหตุงานอยู่ข้างนอกนะต่อหนังลานต่อยังสมัยก่อนนี่
ลืมไป
มองทางนอกเนี่ยมองไปจังซี่เป็นเรื่องปกติแต่ซุมื้อนี่เห็นเลยย่านนะ โอ้โหนะ นี่ฮะ มาเมืองของน้องสาวพี่น้อง นะอยู่โอ้สูงครับสูง
คือเราไหวกัน
เป็นผมผมไม่กล้าอยู่ฮะสูงครับตอนนี้ฮะชอบอยู่ต่ำๆสูงไหมกล้อง
ก็คือ
สูงไหมลูก มองแล้วกลัวไหม กลัวเนาะ
กินต้องเผชิญกับความกลัว
เออ นี่ครับ โอ้โหสูงนะฮะ นี่ห้องรับแขกมัน อันนี้ห้องนี้กี่ตารางวา
ห้าสิบสอง
ห้าสิบสองเนาะ มีห้องนอนกี่ห้อง
สองห้องนอน
สองห้องนอน นี่ห้องรับแขก
แล้ว
ก็จะอยู่ประมาณนี้ที่เมืองกรุงนะครับ อยู่ประมาณนี้นะครับ คอนโดก็อยู่ติดห้างเซ็นทรัลนะฮะ เซ็นทรัลเวิร์กเวิร์กเวิร์กเกตเหรอ
ห้องเวทเกต
เวสเกตเวสเกตนะฮะแล้วก็มีรถไฟฟ้าผ่านเนาะถ้าเข้าเมืองกรุงก็นั่งรถไฟฟ้าไปได้เลยนะ สบายนะฮะ อ๋อนี่ เป็นรูปโสมรูปแม่ด้วยนี่แม่แอดมานาครับถ่ายคู่กับน้องสาว โอ้นะ ไปเที่ยวนครพนมบ่นี่ ไปเที่ยวปีไหนนครพนมนี่ อันนี้เป็นคอนโดที่เขาอยู่แล้วก็ จะซื้ออยู่กับแอดมานาอีกหลังหนึ่งนะครับหลังนั้นก็เป็นของอีกน้องคนหนึ่งแต่ว่าไม่ส่ง ไม่ส่งบ้านนะ น้องก็ น้องคนนี้ก็รับภาระไปนะครับไปส่งต่อ ไม่อยากให้บ้านโดนยึดต่อ อ่ะมาดูนี่ลูกเข้าไปดูนะนี่ยกไหวไหม เนี่ยที่จะยกไปไว้ที่ บ้านโน้นอ่ะ ลองยกขึ้นดิ เบาไหม เออโอเคสบาย
แค่สองคนดีกว่ามันยาวมาก
เออได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวพื้นเป็นรอยเดี๋ยวยกสองคนลูกอย่าเพิ่งลาก นี่ฮะผู้ช่วยยก เออเออ เว็บหน่อยเว็บหน่อยเอามากินหน่อยหิวข้าวแล้ว นี่ห้องครัวครับ ห้องครัว นี่ห้องเก็บของป่ะเนี่ย เป็นห้องเก็บของ มีห้องเล็กอีกห้องหนึ่งเนี่ยอันนี้ห้องเล็กเป็นห้องเก็บของห้องพระ มีแอร์ด้วยนะฮะแต่ละห้องจะมีแอร์นะเนี่ย โอ้น่าอยู่น่าอยู่ นี่ฮะ มองไปข้างล่างโอ้โหนะฮะ เห็น อันนี้ผมอยู่ชั้นสิบเก้านะครับทุกคน โอ้โหสูงเหมือนกันนะฮะ อันนี้เป็นห้องเก็บของก็ได้เป็นห้องนอนก็ได้ห้องนี้เป็นห้องนอนเล็กๆเนาะก็อยู่ถือว่าอยู่ได้อยู่ เพราะว่ามีแอร์นะขอให้มีแอร์อยู่ได้นะฮะ อากาศถ่ายเท ฮะโอ้โหเสบียงเขาเต็มเลยฮะทุกคน ตู้นี้ก็เป็นตู้เสบียงของเขานะ ตู้เสบียงเขา นั่นอีกตู้หนึ่ง มีตู้เย็นสองตู้เลยเนี่ย อ๋อนี่นี่เป็น อันนี้ตู้เสื้อผ้านะครับ เป็นตู้เสื้อผ้าแต่ว่าน้องเขาไม่อยู่นะครับไปอยู่อีกห้องหนึ่ง นะทุกคน โอ้โห ผมก็ไม่ค่อยได้มามาเยี่ยมเขาเนี่ยรู้สึกว่าจะ ครั้งนี้มานี่ครั้งที่สามนะมานี่ครั้งที่สาม มาครั้งที่สามนะ ผลเสร็จเรียบร้อยเนาะ โอ้มาเป็นเพื่อนนะครับไม่ค่อยได้จับได้ใบเลยนะครับ
ว่าอันเมาซะละอัน
อ่ะข้าวต้มเออข้าวต้มมัดตั้งแต่เอาห่อมาจากบ้าน
เออถ้าจะกินอะไรบ่ได้อายเอ้ย
เออ
ลืมไปหนูก็ลืมไปห้อง
บอก ไปเอามากินสักคนเนี่ย
กินได้หิวหิวข้าวแห้งอะไรมาตอนนี้
เออหิวข้าวแล้ว เที่ยงนะ เว็บกับมัน
อ่ะ
นี่ฮะข้าวต้ม
เอาใส่ฟีดไว้มันจะพันพันลง
ธรรมชาติบ้าน
พวกกินเลยเหรอพวกกินนี่เลยเหรอ
อ่ะยัง นั่งกินก่อนอ่ะถือกล้องให้พ่อ กินข้าวต้มก่อน
ก็ก็ขนาดนะ
อ่าไม่ต้องครับไม่ต้อง ครับข้าวต้มมัดนะ อันนี้อิมอันนี้แม่อิแม่อิแม่ห้อยเองบอกปุ้ย ห้อยเองได้บอกให้ซื้อ
แม่ฮอ
อ๋ออันนี้ของของแม่แม่ผมห่อให้ หลายคนคงจำได้ตอนที่อยู่นาลุงพลนะ ก็ จะเอาไปทุ่งนาลุงพลตลอดนะ อุ้ยร้อนมากเลย
ร้อนเหรอ
เล็บเมื่อกี้นี่ เสร็จเสร็จยังเรียบร้อยเนาะไปงั้นเดี๋ยวไปกินบนรถดีกว่า น้องเขารออ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันมาขนของนะฮะนี่ฮะขนของแล้วตอนนี้ มีข้าวต้ม <laughs> นี่ฮะ ส่วน ทางนู้นก็ ให้เด็กๆเขาขนอยู่ นะฮะ คอนโดบางใหญ่ครับ ไป นะครับ มันมาซื้อคอนโดอยู่นี่ครับน้องสาว เอาไปที่ทาวน์เฮาส์นะที่นู่นนะที่ปทุมธานี นี่ครับคนอ่าคนคนคนยก หนักไหมลูก
คนทนเอา
โอ้ สุดยอดเลย
Action แอดมานากินอร่อยมากเลยครับ
อร่อยครับอ่ะทุกคนครับบรรยากาศโอ้ โดนโดนเขากรุงเทพให้หนึ่งพี่น้องป๊าดหกงามครับ มองไปเห็นไปตั้งไกลนะ คักมั้ง
อืม
บ่ได้เข้ากรุงเทพบ่ได้เข้าอันนี้มาโดนนะเห็นแบบป๊าดนะ โดยเฉพาะตึกสูงๆนี่นะ บรรยากาศ มองไปสุดลูกหูลูกตาเลย นะ
ถ้าถ้าถ้าข้างบนนั้นจะขนาดไหน
โอ้ยกลัวไม่ใช่อะไร
แต่
แต่ที่มันอยู่ตรงนี้ได้เพราะว่ามันมีแนวป้องกันอยู่เนี่ยเห็นไหม
เห็น
มีกระจกมีอะไร
มีกระจกกล้องก็ไม่ค่อยได้กลัวเลยถ้ามีกระจกอยู่
กำลังกินข้าวต้มนะทุกคน
<laughs> นี่ครับทุกคนสูงมากเลยนะ
วันนี้มาช่วยน้องสาวเก็บของนะครับ มาไว้ที่บ้านอีกหลังนึง นะผมก็ถือเบาๆยกหนักไม่ได้ ส่วนของหนักก็ให้เขาก็ถือลูกชาย พอมาโอ้โหตึกสูงมากเลย ไปอยู่ป่าอยู่เขามานานแล้ว ที่นี่น่าจะสองปีสามปีแล้วไม่ได้มานะมาตอนที่เขามาย้ายใหม่ๆครั้งหนึ่ง แล้วก็ ประมาณครั้งที่สองมากินข้าวมากินข้าวที่นี่ ทำข้าวกินกับน้อง พาลูกเต้าพาครอบครัวมา รู้สึกแม่จะมาด้วย มากินข้าวกันที่นี่ แล้วก็นี่ครั้งที่สามมาเจอคนของ นะ แต่ว่าที่ว่าไม่ได้ไม่ได้มาหาเขาเพราะว่า เขามีบ้านสองที่เนาะมีที่นู่น เวลาเจอกันแล้วก็เจอกันที่นู่นนะฮะ เจอกันที่นู่นแล้วก็ ก็เลยไม่ได้มา ส่วนมากที่นี่ก็ เราเจอกันตลอดอยู่แล้วก็เลยไม่ไม่ได้มา แต่วันนี้ที่ได้มาอีกเพราะว่ามาช่วยเขาขนของ มายกนะฮะเนี่ย ก็จะมีอะไรวันนี้เขาของก็จะมีพวกสลัดอะไรที่อย่างเนี่ยแล้วก็ต้มมัดของกิน ผมก็อาศัยกินก่อน อร่อย แล้วก็มีโต๊ะนะ โต๊ะวางรองเท้า นะครับ ก็เป็นบรรยากาศที่นี่ครับยังไงฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยครับวันนี้ก็ เป็นน้องสาวขนของแล้วก็พาทุกคนมาดูบรรยากาศตึกสูงๆนะ ตึก เซ็นทรัลเวสเกตนะฮะอยู่ข้างๆนี่เองเวลาเข้าไปห้างใกล้มากเขาบอกเนี่ยประตูรั้วติดเลยอ่ะ แต่ว่าปีนข้ามไม่ได้นะ เวลาเขาจะไปก็ต้องเดินออกไปข้างหน้าแล้วก็เดินวนมานะเดินวนมานะวนมาเข้าไปที่ เซ็นทรัลเวสเกตนะ เดินห้าง แต่ส่วนมากเขาขับรถ นะคงไม่เดินหรอกเพราะว่า กว่าจะเข้ามาจากหน้าปากซอยเนี่ยประมาณห้าร้อยเมตรหกร้อยเมตรเกือบกิโลอยู่เหมือนกัน นี่ครับก็ไม่เยอะครับมีต้นไม้มีนี่นะฮะ ก็ไม่หนักเท่าไหร่ อ่ะแจกเชือกลูกแจกเชือก อ่ะนี่ฮะเดี๋ยวช่วยกันยกลงคนละไม้คนละมือฮะ ยังไงขอขอบคุณสำหรับกำลังใจครับวันนี้คือบรรยากาศล่าสุดครับช่วยกันคนละไม้คนละมือขนของเนาะ นะฮะกับน้องสาวกับ มาไว้ที่บ้านครับอ่ะขอบคุณสำหรับคลิปนี้ครับขอบคุณที่ติดตามรับชมช่องมานาสตอรี่สวัสดีครับ